องค์รวมก็เกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ก็ทางฝ่ายของ ท่านประธานมอบหมายให้พี่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราก็สามารถที่จะทำงานประสานงานด้วยกัน สำหรับภารกิจของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงเพราะว่าทหารเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ ทบในเรื่องของการเสียชีวิตของทหารกองประจำการชื่อศิริวัฒน์ใจดี ที่เกิดที่สัตหีบนะฮะในส่วนของรวดเร็วนะครับรวมทั้งประชากรแฝง นะฮะที่ ที่ไม่สามารถระบุจากท่าน ประธานนะฮะตอนนี้คือรับหน้าที่ในการเป็น รองประธานคณะเพื่อ ทำอะไรที่มันอาจก่ออาชญากรรมที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นะครับก็ให้พวกเรา
พี่ พี่ขยับนิดนึงอ๋อครับครับโอเคครับ โอเคครับ
ครับพี่บูบินส่ง
อ่าเออ
ตกเสื้อหลัง
ได้ครับขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณครับ ยินดีครับพี่ครับ
แล้วดูดีเลยนะ
สวยครับ
ดูดีเลยนะ
กดกดเผื่อครับหลายสอง
ขอบคุณครับพี่ครับยินดีด้วยครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ดูดีเลยนะ
ยินดีด้วยพี่ครับ ฝากระยองแน่นะครับ
พี่หมอขาลุยครับ
เรามีกระบอกเสียงแล้ว
ใช่ครับ
อ่าขอบคุณครับพี่ครับครับ
ใช่ครับ เงียบ
ครับ แม่ปวกแดงบอก
ใช่ไหม
ดูแลวังจันทร์เขาเช่าเมาค่ะ
เมาด้วยนะ
คนหนึ่งนะที่ กองดิน
ได้เลย
พี่พี่ถอยขยับเข้ามาใกล้ๆนี่ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยคนสำคัญ
ท่านที่ปรึกษาผู้ตรวจ ครับ
ครับบังกล้องครับ
ไทยสวยมากหล่อสุด ครับยินดีมาก
มีผู้ประสานสิบทิศครับ
อ่า
อืม
ได้ค่ะ
บัว
ไม่ได้
ในการที่จะร่วมกันพัฒนา จังหวัดของระยองของเราให้ เจริญรุดหน้าเทียบเท่ากับจังหวัดอื่นนะครับเพราะว่าปัญหา
มามอบ คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานนะครับแล้วก็ ให้เกียรติกับพวกเราพร้อมแล้วขอเชิญท่านให้นโยบายครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับขออนุญาตนั่งนะ
ครับ
ก่อนอื่นก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันสามส่วนด้วยกัน ผมจะเป็นในส่วนของ เอ่ออนุกรรมาธิการประธานอนุกรรมการที่สองสองงานซ้อนก็คือทหารกับตำรวจมันมันชนกันนะแล้วก็คณะอื่นอีกตอนนี้ที่ดูไว้ก็คือท่องเที่ยว สมควรเพราะว่าเห็นญาติพี่น้องที่อยู่ทางใต้ที่สงขลาเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเขาเนี่ยนะฮะก็มาร้องที่กรรมาธิการทหารฟัง
เที่ยวเกาะเสม็ดมาสองสามสมัยนะครับ มีมีตำแหน่งทางสายการเมืองสายตำรวจ